ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่อีซึงชอนพระเอกของเราได้ทำความรู้จักกับหญิงชราปริศนา เขาก็ได้ซื้อช้อนทองคำมาจากเธอคันหนึ่ง โดยมันเองก็มีสรรพคุณครับที่โม้เกินจริงอยู่ว่า พระเอกจะสามารถสลับร่างกับใครก็ได้ตามที่ใจเขาต้องการ เพียงแค่ใช้ช้อนทองคำอันนี้ไปกินข้าวในครอบครัวของบ้านนั้นจนครบสามครั้ง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพระเอกไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ กะว่าจะไม่ทำตามด้วยซ้ำ แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันบีบบังคับ เกิดเป็นคนจนครับทำอะไรก็ลำบากไปหมด ตัวของพระเอกเองก็เลยตัดสินใจ เอาช้อนทองคำนี้ไปกินข้าวในบ้านของฮวังแทยง ที่เป็นทายาทของมหาเศรษฐี ที่รวยเป็นอันดับสองของประเทศเกาหลี และถ้าหากว่าพระเอกทำสำเร็จในครั้งนี้ ก็จะครบสามครั้งแล้วครับ ที่พระเอกกินข้าวในบ้านของเขา การสลับร่างที่ว่านี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า และถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นการสลับร่างในรูปแบบไหนกันแน่ จะเป็นการสลับวิญญาณครับ หรือว่าเป็นการสลับตัวตนกันไปเลย ว่าแต่ว่าตัวของพระเอกนั้น จะได้กลายมาเป็นคนรวยตามที่เขาได้เคยวาดฝันเอาไว้หรือเปล่า สวัสดีครับผมมอโบ ทุกคนก็จะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus อย่างเรื่อง Golden Spoon ใน อี พี ที่สองกันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิป สำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณามาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูก เพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ สมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาเลยครับที่ แอดไลน์ แอท มอร์เบิล แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากอีซึงชอนพระเอกของเราครับ ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ เขาในตอนนี้ก็รีบวิ่งกลับไปคุ้ยขยะ หาช้อนทองครับที่เคยทิ้งเอาไว้ เพื่อเอามันกลับมาเป็นของตัวเองอีกครั้ง เพราะความรู้สึกแย่กับความจนของตนมากๆ เขาเลยตัดสินใจครับจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของชีวิตตัวเอง โดยใช้อิทธิฤทธิ์ของช้อนทองอันนั้นให้ได้ โดยการแบกหน้ากลับไปขอกินข้าวที่บ้านของแทยงอีกครั้ง แน่นอนสิครับว่าคุณพ่อแทยงที่เห็นพระเอกมาถึงขนาดนี้เนี่ยมาขอข้าวกินถึงหน้าบ้าน จะไม่ต้อนรับก็กระไรอยู่ครับ เขาเลยจัดการเตรียมเซตอาหารหรูให้กับพระเอกกินเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะลาจากกันตลอดกาล โดยที่ตัวของซึงชอนเองก็ไม่ลืม จะหยิบช้อนทองของตนนั้นขึ้นมาทานอาหารด้วย และครั้งนี้ครับเป็นการกินข้าวครั้งที่สามแล้วในบ้านหลังนี้ นี่ก็เลยเป็นการครบเงื่อนไขของการใช้งานช้อนทองคำของพระเอก แล้วทุกอย่างครับมันก็เปลี่ยนไปในทันที ในขณะที่ตัวของพระเอกเองครับกลับไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งนั้น และเมื่อนางเอกได้รู้ข่าวว่าพระเอกครับถูกแทยงโกหกว่ารีดไถเงินมาจากที่โรงเรียน ตัวของนางเอกครับก็รีบเดินทางมาที่บ้านของแทยงในทันที และบอกกับยามไปว่าตัวเธอนั้นเป็นคู่หมั้นของแทยงครับ และเมื่อจูฮีได้เดินเข้ามาในบ้าน ก็ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งทีสิครับ เพื่อด่าเขาว่าไอ้บ้าแทยง นายทำแบบนั้นกับซึงชอนไปทำไมกัน พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยช็อกไปเลยสิครับ นี่อย่าบอกนะว่าเขาได้กลายร่างกลายเป็นแทยงแล้ว ตามมาด้วยคุณพ่อของแทยง ก็เรียกเขาว่าเป็นลูกชายอีกคนด้วย นี่ก็เลยเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ ว่าอีซึงชอนพระเอกของเราได้กลายเป็นฮวังแทยงไปแล้ว และการสลับร่างในครั้งนี้ครับ เป็นการสลับตัวตนนั่นเอง ไม่ใช่การสลับวิญญาณแต่อย่างใด ซึ่งถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ คือทุกคนในเรื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จะเข้าใจว่าหน้าตาของพระเอก คือฮวังแทยงมาตั้งแต่แรก ไม่ใช่อีซึงชอนแต่อย่างใด ก็เลยทำให้พระเอกของเราครับ ได้กลายเป็นฮวังแทยง ในขณะที่ร่างกายของเขายังเป็นอีซึงชอนอยู่นั่นเอง หวังว่าจะไม่งงกันนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็เดินทางมาที่บ้านของแทยง เพื่อบอกกับพวกเขาว่าซึงชอนในตอนนี้ได้หายตัวไปอย่างปริศนาครับที่แม่น้ำแล้ว แล้วก็มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสไปว่า เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ ตัวของฮวังแทยงครับก็อยู่กับอีซึงชอนด้วย ก่อนที่เขาจะหายตัวไป นี่ก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันวุ่นวายไปมากกว่าเดิม พ่อแทยงก็เลยจัดการครับโทรเรียกทนายมาช่วยเหลือในคดีความครั้งนี้ให้ได้ ซึ่งพระเอกในตอนนี้ครับที่กลายร่างมาเป็นแทยงแล้วเนี่ยก็ต้องแก้ต่างให้กับตัวเองสิครับ ซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดทุกอย่างก็เกิดการสลับตัวไปหมดเลยจำกันได้ไหมครับว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยอีซึงชอนเป็นคนที่ร่วงตกน้ำไปใช่ไหมเลยครับ ในตอนนี้ก็เป็นซึงชอนเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนหน้าตาเป็นแทยงที่เรารู้จักกันใน อี พี ที่แล้ว นั่นก็เลยทำให้ตัวของพระเอกของเราหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพราะว่านี่เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับพระเอกแล้วล่ะครับ ว่าในตอนนี้เขาได้กลายเป็นฮวังแทยงอย่างเต็มตัวแล้ว พระเอกก็เลยออกมาจากห้องสืบสวน มาเจอกับแม่ของตนที่ร้องไห้เป็นห่วงว่าซึงชอนนั้นจะเป็นอะไรหรือเปล่า และเมื่อเขาได้เห็นว่าครอบครัวของตนนั้นที่เป็นห่วงเขาขนาดนั้น ก็รู้สึกใจไม่ค่อยดีขึ้นมา แต่ในตอนนี้นั้นตัวของพระเอกเองไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาได้กลายเป็นคุณหนูแทยงไปเป็นที่เรียบร้อยทว่าจู่ๆสิครับคนขับรถของแทยงก็วิ่งหน้าตั้งมาหาพระเอกว่าเมื่อกี้เห็นแทยงวิ่งลงจากรถของเขาไปเนี่ยในตอนนี้ปลอดภัยดีใช่ไหมครับ และเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยตกใจสิครับ รีบโทรไปหาโทรศัพท์ของแทยงดั้งเดิมในทันที แต่คนที่รับสายนั้นกลับเป็นใครบางคนที่สวมชุดปิดหน้าปิดตาไว้ และก็ไม่พูดอะไรตอบกลับไปเลยทว่าในตอนนั้นครับพวกตำรวจเองก็หาตัวซึงชอนตัวจริงเจอแล้ว และในตอนนี้เขาก็นอนอยู่โรงพยาบาล ซึ่งผมจะขอเรียกชื่อตัวละครเนี่ยตามร่างใหม่ที่ได้สลับกันไปแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่งงกัน ซึ่งชอนในตอนนี้ได้สติตื่นขึ้นมา และพบว่าเกิดอะไรขึ้นบางอย่างกับร่างกายของตน โดยที่มีแม่กับครอบครัวของเขาครับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างใกล้ชิด ก่อนที่ตัวของพระเอกจะรีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาเยี่ยมซึงชอน ตัวตนที่เขาสลับร่างด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่แปลกในตอนนี้เลยก็คือ ตัวซึงชอนกลับเรียกพระเอกว่าอีซึงชอนเช่นกัน ซึ่งในความจริงนี่ต้องเรียกว่าฮวังแทยง มันก็เลยทำให้พระเอกเกิดความสงสัยว่า หรือว่ามันคนนี้รู้ความจริงว่าเราสองคนสลับร่างกันกันแน่ เรื่องนี้พระเอกตั้งคำถามในหัวของเขาตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ในขณะที่ตัวของซึงชอนก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันครับ ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นออกไป ซึ่งครอบครัวเดิมของพระเอกแต่เดิมก็ไม่ชอบฮวังแทยงอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แทยงในตอนนี้ครับโดนครอบครัวของตนนั้นเกลียดเข้าไปด้วยก่อนที่ตัวของซึงชอนครับจะพูดขึ้นมาว่าตัวเขาเองเป็นคนผลักพระเอกให้ตกแม่น้ำไปซึ่งมันแปลกอีกแล้วครับเพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเป็นภาพของฮวังแทยงที่ผลักซึงชอนตกน้ำไปต่างหากเรียกได้ว่าในตอนนี้เกิดความสับสนขึ้นในตัวของซึงชอนมากๆเขาไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขากันแน่ทำไมชอบมองเห็นว่าตัวเองนั้นคือแทยงตลอดเวลาก็ไม่รู้ก่อนที่ภาพเราจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของคุณพ่อแทยงกันบ้างที่กำลังตามสืบหาคนที่ถ่ายคลิปของแทยงและก็ซึงชอนตอนที่พวกเขาทั้งคู่กำลังตกสะพานอยู่ครับคุณพ่อวิเคราะห์ว่าคนที่ถ่ายคลิปนั้นน่าจะเป็นคนที่รู้จักกับสองคนนั้นเป็นอย่างดีคุณพ่อก็เลยคิดว่าเรื่องนี้นั้นคงไม่จบง่ายๆแน่เขาก็เลยจัดการครับสั่งให้คนขับรถของพระเอกเนี่ยไปสืบสาวหาความจริงของเรื่องนี้ในทันทีและหายได้ครับว่าพยานคนนั้นเนี่ยมันเป็นใครกันแน่พระเอกในตอนนี้ก็เลยกลับมาที่บ้านของแทยงครับคือเขารู้สึกเหมือนกับว่าความฝันในตอนนี้ได้กลายเป็นจริงขึ้นมาเขาในตอนนี้ครับได้กลายเป็นคนหนูเป็นลูกคนรวยเต็มตัวแล้วแต่ปัญหาในตอนนี้ของพระเอกเลยก็คือไม่รู้ว่าห้องของแทยงมันอยู่ตรงไหนของบ้านนะสิเพราะว่าบ้านแม่งใหญ่เหลือเกินจนตัวเขาเองก็เผลอเข้ามาในห้องของแม่เลี้ยงซะแบบนั้นจนเธอเองครับก็สังเกตได้ว่าแทยงทำตัวแปลกๆไปเรียกเธอว่าอีแม่ได้อย่างไรต้องเรียกฉันว่าคุณแม่สิคือในเรื่องเนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมครับพระเอกเรียกแม่ว่าอมมาผมก็เลยขอแปลคำนี้ว่าอีแม่ก็แล้วกันซึ่งความจริงเนี่ยมันต้องเรียกว่าอาบูจิอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเหมือนกันครับที่มันน่าจะแปลว่าคุณแม่อะไรแบบนั้นหรือเปล่าใครเชี่ยวชาญภาษาเกาหลีเนี่ยบอกแอดมินทีนะครับมันก็เลยทำให้พระเอกของเราในตอนนี้ต้องเอาเอกสารรายชื่อพนักงานในบ้านทั้งหมดรวมไปถึงแปลนของบ้านจากคนขับรถมาทำความรู้จักกันใหม่ทั้งหมดและอ้างว่าตนนั้นเอามาทำรายงานให้กับคุณพ่อครับซึ่งไอ้คนขับรถมันก็แปลกใจว่าทำไมพระเอกถึงทำตัวแปลกๆไปกันแน่ยังกับว่าคุณหนูแทยงนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้พระเอกในตอนนี้ครับได้เข้ามาในห้องส่วนตัวของแทยงที่มีความหรูหราหมาเห่ามากๆจนตัวเขาเองก็ตื่นตาตื่นใจกับความรวยเว่อร์ของแทยงคนนี้แต่สิ่งที่แปลกใจพระเอกที่สุดเลยก็คือรูปภาพทุกรูปในห้องของแทยงครับก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นหน้าตาของเขาทั้งหมดแล้วคำพูดของหญิงชราปริศนาครับก็ดังขึ้นมาในหัวของพระเอกว่าทุกอย่างรอบตัวของเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปยกเว้นตัวของเขาเองมันก็เลยทำให้พระเอกหยิบช้อนทองคันนั้นขึ้นมาดูอีกครั้งแล้วพบว่ามันมีเลขสามสิบอยู่บนด้ามของมันครับก็เลยนึกถึงคำพูดอีกคำหนึ่งของหญิงชราที่ได้บอกเอาไว้ว่าเขามีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ถึงสามครั้งคือหนึ่งเดือนหนึ่งปีและก็สิบปีคือให้พระเอกเดินทางมาตัดสินใจที่ร้านของหญิงชราครับว่าเมื่อถึงเวลาที่กำหนดพระเอกมีสิทธิ์เลือกได้ครับว่าจะกลับไปหาพ่อแม่คนเดิมของเขาหรือเปล่าจนเวลาในวันแรกนั้นก็ผ่านเลยไปครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพระเอกในตอนนี้ก็เลยเหลือยี่สิบเก้าวันครับในการตัดสินใจครั้งแรกของเขาแต่ก่อนอื่นเนี่ยพระเอกขอดื่มด่ำกับการมีชีวิตเป็นแทยงก่อนละกันในเช้าวันต่อมาครับพระเอกก็เดินทางมาที่โรงเรียนด้วยรถสุดหรู ซึ่งนักเรียนทุกคนก็ต่างกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ อิจฉาตาร้อนชีวิตของพระเอกมากๆเลยครับ ชายคนนี้ทั้งหน้าตาดี แถมยังมีเงินเยอะอีกต่างหาก อะไรมันจะโชคดีปานนั้น แต่มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งครับ ไม่ค่อยจะสนใจชีวิตของเขาสักเท่าไหร่นัก เธอคนนี้เลยก็คือจูฮีนั่นเอง นางเอกของเราที่เกลียดขี้หน้าของแทยงมากๆ คือตัวพระเอกเองครับก็เพิ่งรู้ว่าจูฮีนั้นเป็นลูกของเจ้าของบริษัทโทรทัศน์ขนาดใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ เห็นเธอมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อก็เลยคิดว่าเป็นคนจนเหมือนกับเขา ที่ไหนได้ คนรวยนั่นเอง ก่อนที่ตัวของพระเอกนั้นจะเข้าไปนั่งในที่ของตัวเองครับ ที่เป็นชื่อของอีซึงชอนด้วยความเคยชิน จนเพื่อนในห้องเนี่ยก็ถึงกับแปลกใจขึ้นมา ว่าทำไมจู่ๆตัวของแทยงนั้นถึงไปนั่งโต๊ะของซึงชอนล่ะ แล้วพระเอกครับก็จัดการข่มใส่ไอ้นักเลงที่ชอบมารังแกเขา จนมาในตอนนี้ก็น่าเสียไปเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยพวกครูใหญ่ก็ได้ตัวของพระเอกครับที่กลายเป็นแทยงมาพบเป็นการส่วนตัว แล้วก็ด่าซึงชอนต่อหน้าเขาให้ฟังจนสนุกปาก แต่พระเอกนั้นไม่สนุกด้วยสิครับ เพราะกูคือซึงชอนไง แล้วก็ได้รู้ว่าธาตุแท้ของครูพวกนี้เนี่ยก็หลงในกลิ่นเงินหอมๆครับ เล่นงานเด็กจนๆอย่างซึงชอน โดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอะไรเลย ก็เลยโดนพระเอกครับตอกกลับไปจนหน้าชากันหมด ว่าเป็นครูจริงปะเนี่ย ก่อนที่ไอ้พวกนักเลงพวกนั้นครับจะจับตัวเพื่อนสนิทของซึงชอนสองคนมาทำร้าย ตามประสาของนักเลงวัยรุ่นตามปกติ จนตัวของพระเอกครับก็เดินมาตบหัวไอ้นักเลงคนนั้นอย่างแรง แล้วซัดมันลงไปนอนกองกับพื้นด้วยความสะใจ เพราะว่าพระเอกครับก็เก็บกดความแค้นนี้มานานแล้วเรียกได้ว่าช็อตนี้นั้น พระเอกแกล้งพวกนักเลงอย่างสะใจเลยก็ว่าได้ ในขณะที่มันก็ไม่กล้าทำอะไรเขาในการสวนกลับครับ เพราะอย่าลืมว่าพระเอกมีอำนาจมากที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะว่ารวยที่สุดนั่นเอง ซึ่งก่อนที่ตัวของพระเอกจะจากไปเนี่ย ก็ได้สั่งให้เพื่อนสนิทสองคนของซึงชอนครับ เมมเบอร์โทรศัพท์ของเขาเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้นักเลงพวกนี้มาเล่นงานพวกเขาอีก ตัวของพระเอกรับปากเลยว่าจะจัดการกับมันด้วยตัวเอง และสั่งห้ามโดยเด็ดขาดครับ ห้ามให้พวกนักเลงนั้นไปยุ่งกับเพื่อนของซึงชอนโดยเด็ดขาด ก่อนที่จูฮีครับจะมาเรียกตัวของพระเอกไปคุยด้วยเป็นการส่วนตัว เพราะเธอรู้ว่าเรื่องที่แทยงนั้นโดนซึงชอนรีดไถเงินมันไม่ใช่ความจริงเลย คือนางเอกได้เห็นมันกับตาครับ ในวันที่แทยงเอาเงินมาให้กับซึงชอนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ นี่ฮวังแทยง นายไปใส่ร้ายซึงชอนแบบนั้นไปทำไมกัน ไม่สงสารเขาหรอ ซึ่งพระเอกก็เลยถามจูฮีกลับไปว่า ว่าแต่ลูกสาวของบริษัททีวีขนาดใหญ่เนี่ยมาทำงานพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อทำไมกันล่ะ อยากลองกลายเป็นคนธรรมดามั่งหรอ จูฮีก็เลยตอบกลับไปว่า เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก เพราะว่าซึงชอนที่เธอเคยรู้จักนั้นเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ ต่างจากเด็กบ้านรวยอย่างเราแบบลิบลับเลย นี่ก็เลยทำให้ตัวของพระเอกได้รับรู้ว่าจูฮีครับถึงเธอเป็นเด็กบ้านรวยก็จริง แต่ความคิดครับเรียกได้ว่าแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง โอยอจินได้เข้ามาคุยกับพระเอกว่าอย่าไปคบกับจูฮีให้มันมากนัก เพราะอย่าลืมว่าเธอคนนี้เคยทำคนตายมาก่อน ก่อนที่ตัวของพระเอกจะรับรู้ว่ายอจินนั้นแอบชอบแทยงมาโดยตลอดครับ แต่แทยงในร่างเดิมไม่เคยชอบยอจินมาก่อนเลย ซึ่งตัวเธอก็ดึงพระเอกเข้าไปจูบสิครับ ก่อนที่เขาจะรีบผลักเธอออกไป แล้วเธอก็เดินหนีไปด้วยความสะใจครับแม่เป็นผู้หญิงที่มีความแรงในตัวสูงจริงๆตัดมาที่ทางฝั่งของแทยงในตอนนี้กันบ้างหลังจากที่เขาสลับชีวิตกลายเป็นซึงชอนอย่างเป็นทางการแล้วซึงชอนก็นอนป่วยหนักโดยที่มีคุณแม่ดูแลอยู่ไม่ห่างแต่เขาสิครับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างลนลานด้วยความกลัวที่ว่าพ่อของเขาครับจะมาด่าเขาที่ตื่นสายทว่าในตอนนี้นั้นเขาก็ไม่ใช่แทยงคนเดิมอีกต่อไปแล้วเขาคือซึงชอนครับที่มีทั้งพ่อและก็แม่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างกายตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อเขาตื่นสายมากๆครับจนทำให้โดนพ่อแม่ของแทยงดุเพราะว่าคุณพ่อของเขานั้นเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆพ่อของพระเอกมักจะตื่นขึ้นมาตอนตีสี่เพื่อฟังสรุปเรื่องทรัพย์สินของบริษัทครับและไม่เคยปราณีใครมาก่อนเมื่อเวลาเกิดความผิดพลาดไม่ค่อยชมใครออกหน้าออกตาและเงินครับเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เขานั้นยิ้มออกมาได้ฮยอนโดคุณพ่อของแทยงนั้นเขาพยายามจะกว้านซื้อที่ดินครับเพื่อมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยที่เขาไม่เคยสนใจเลยว่าคนจนที่โดนไล่ที่เดียจะลำบากมากแค่ไหนฮยอนโดคิดถึงแต่สิ่งตอบแทนเท่านั้นที่เป็นเงินตราทว่าจู่ๆเลขาของพ่อแทยงครับก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยตัวของพระเอกใช้เงินเยอะแยะผิดปกติที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวของพระเอกเอาแต่ช้อปปิ้งครับซื้อของหรูๆที่มีมูลค่ามหาศาลมากมายครับอย่างสุรุ่ยสุร่ายในขณะที่ซึงชอนก็อ่านการ์ตูนของคุณพ่อด้วยความสุขเช่นกันและเขาก็รู้สึกกับตัวเองว่าไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนซึ่งนั่นแปลกมากๆเลยครับเพราะคุณพ่อเองก็รู้ว่าซึงชอนคนนี้เนี่ยไม่เคยชอบอ่านการ์ตูนของเขามาก่อนทำไมวันนี้ถึงแปลกไปกันนะและที่แปลกไปกว่านั้นเลยก็คือเมื่อซึงชอนได้เห็นกับข้าวที่บ้านครับก็ถึงกับอึ้งไปเลยความรู้สึกของเขาครับคิดว่ามันน่าจะต้องหรูหรากว่านี้สิแต่พอซึงชอนได้กินมันเข้าไปเท่านั้นแหละครับรสชาติมันกลับอร่อยแบบที่เขาไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตจึงเอ่ยปากชมแม่ของตนครับว่าเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากๆเลยซึ่งในตอนนั้นเองคนขับรถของพระเอกก็มากดกริ่งที่หน้าบ้านของซึงชอนพร้อมกับยื่นของแบรนด์เนมต่างๆมากมายครับให้กับครอบครัวของเขาด้วยความงุนงงก่อนที่ตัวของพระเอกครับจะต้องมาทานอาหารที่ร้านอาหารสุดหรูกับคุณพ่อและต้องเป็นแบบนี้ทุกวันศุกร์เลยครับเพื่อฝึกในการเป็นทายาทคนต่อไปซึ่งคุณพ่อก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยถึงใช้เงินมากมายขนาดนั้นล่ะมันผิดวิสัยของเขามากๆเลยพระเอกก็เลยสวนกลับไปว่ามันมีเรื่องที่เขาต้องใช้เงินมากมายขนาดนั้นครับซึ่งตัวคุณพ่อก็บอกไปตามตรงว่าไม่อยากให้ตัวของพระเอกใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยถึงว่าเราสองคนจะเป็นคนที่รวยมากก็ตามซึ่งตัวพระเอกก็เถียงกลับไปว่าในเมื่อเงินนี้มันเป็นของเขาครับเขาขอจัดสรรเงินนี้เองพ่อไม่ต้องมายุ่งมันก็เลยทำให้คุณพ่อคนนี้ครับอึ้งเป็นอย่างมากที่ลูกชายเถียงเขากลับเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ทว่าในตอนนั้นเองจูฮีกับคุณพ่อเธอครับก็มาทานอาหารที่ร้านนี้ด้วยในฐานะที่เธอนั้นเป็นคู่มั่นกับพระเอกก่อนที่จูฮีจะเปิดประเด็นเครียดกับทุกคนไปว่าเธอนั้นมั่นกับแทยงไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าตนนั้นอยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเองไม่อยากจะโดนผูกมัดแบบนี้เพราะในเรื่องของธุรกิจระหว่างสองตระกูลแล้วตัวนางเอกครับก็เดินออกไปจากห้องอาหารในทันทีโดยที่มีตัวพระเอกเดินตามเธอไปแบบติดๆในคืนนั้นเองครับฮยอนโดได้มาคุยกับภรรยาของเขาเพื่อบอกในสิ่งที่เขากำลังกังวลมากๆครับคือตัวของพระเอกพูดอะไรแปลกๆออกมาให้เขาได้ยินซึ่งนิสัยของเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนฮยอนโดเลยตั้งใจว่า จะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดแล้วแหละ ก่อนที่ทางฝั่งของจูฮีครับจะมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อตามปกติ โดยที่มีพระเอกครับตามเธอมาที่ร้านด้วย เขากล่าวชมเชยเธอที่กล้าหาญพูดล้มเลิกงานมั่นต่อหน้าทุกคนแบบนั้น เธอเลยขอให้แทยงนั้นช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อีกแรงหนึ่งหน่อยสิว่าเราสองคนเนี่ยไม่ควรจะมั่นกัน แต่แล้วในตอนนั้นเองครับก็มีคนเมามาอ้วกในร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น เป็นการเพิ่มภาระให้กับนางเอกแบบชัดๆเลย เธอเตรียมตัวครับจะไปทำความสะอาดอ้วกพวกนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าตัวของพระเอก กลับทำความสะอาดอ้วกพวกนั้นครับด้วยตัวเองให้กับเธอได้เห็นต่อหน้าต่อตา แล้วสั่งให้เธอทำนู่นทำนี่ในร้านต่างๆครับยังกับว่าแทยงนั้นเคยมีประสบการณ์ในร้านสะดวกซื้อมากมาย ก็เลยทำให้นางเอกค่อนข้างงงเป็นอย่างมาก ว่าทำไมแทยงถึงมาทำอะไรแบบนี้ให้กับเธอเนี่ย เพราะเธอไม่เคยเห็นมุมนี้ของเขามาก่อน ก่อนที่ตัวนางเอกครับจะเปิดใจให้กับพระเอกได้ฟังว่า ที่เธอมาทำงานในร้านสะดวกซื้อแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าอยากหาเงินเอง โดยที่เธอครับไม่เคยขอเงินที่บ้านตั้งแต่ที่กลับมาที่เกาหลีเลยสักนิด นี่ก็เลยทำให้เธอนั้นค่อนข้างภูมิใจมากๆครับ จนเผลอไปสะดุดล้มและเกาะพระเอกแบบเต็มๆ แบบที่ละครไทยชอบใช้กันนะครับ จนตัวพระเอกกับนางเอกก็เกิด spark อะไรกันขึ้น ทั้งสองคนนี้ครับเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆให้แก่กันและกัน และเมื่อจูฮีกลับมาถึงที่บ้าน ก็ถูกพี่ชายคนโตครับเดินมาด่าเธอชุดใหญ่ด้วยความโกรธว่ากล้าถอนหมั้นได้ยังไงกัน ทั้งๆที่เธอเนี่ยเป็นเพียงแค่ลูกเมียน้อยเท่านั้น ซึ่งพี่ชายคนนี้ครับก็เตรียมง้างมือจะตบไปที่นางเอกแล้วเชียว โชคดีที่ว่าคุณพ่อของเธอนั้นเดินเข้ามาห้ามแบบพอดีครับ แล้วก็ด่าพี่ชายคนโตชุดใหญ่ว่าอย่าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีก ซึ่งพ่อก็ถามกับนางเอกไปว่าทำไมเธอถึงอยากถอนหมั้นล่ะ อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเองอย่างนั้นหรอ ซึ่งคุณพ่อครับก็พูดดูถูกนางเอกไปว่า ถ้าเธอไม่ได้เกิดมาเป็นลูกของเขาแล้วล่ะก็ จูฮีครับก็ไม่ต่างอะไรจากขี้ดินที่ไม่มีใครสนใจหรอก อย่าทำตัวเป็นนางเอกไปหน่อยเลย และเมื่อตัวเธอได้ยินแบบนั้นจากปากคุณพ่อครับ ก็เลยเสียใจมากๆ ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน ตัดภาพกลับมาที่เพื่อนนักเลงของพระเอกกันบ้าง เขาในตอนนี้ครับถูกคุณพ่อใช้ความรุนแรง แล้วก็ซ้อมเขาอย่างหนัก ในเรื่องที่ว่าสอบเข้าห้องหัวกะทิไม่ได้ จนคุณพ่อเองครับก็เริ่มทำลายข้าวของทุบตีลูกชายคนนี้ด้วยความโกรธ มันก็เลยทำให้นักเลงคนนี้ครับโกรธแค้นซึงชอนเป็นอย่างมาก ที่ทำให้เขาสอบไม่ติดห้องหัวกะทิ จนโดนคุณพ่อเล่นงานแบบนี้ทั้งคืน เขาก็เลยให้สัญญากับตัวเองไปว่าไอ้ซึงชอนครับมันจะต้องพบกับความตายให้ได้ ซึ่งเมื่อพระเอกกลับมาถึงที่บ้านก็ได้พบว่าแม่เลี้ยงคนนี้เนี่ยกำลังค้นข้าวของอะไรบางอย่างอยู่ในห้องของเขาอยู่ โดยเธอเองก็อ้างว่าเอาเอกสารข้อสอบครับมาให้พระเอกติวก็เท่านั้น แต่ตัวของเขากลับไม่คิดแบบนั้นนะสิ คิดว่าเธอครับน่าจะกำลังตามหาอะไรบางอย่างในข้าวของของเขาเป็นแน่ ซึ่งสิ่งที่พระเอกเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือช้อนทองของเขานั่นเองครับที่เป็นกุญแจสำหรับทุกอย่าง และเมื่อพระเอกเปิดไปดูช้อนก็ได้พบว่ามีช่องลับที่ใต้โต๊ะของแทยงด้วยครับ ในนั้นก็มีรูปภาพของคุณแม่แท้ๆของเขา และก็รูปของจูฮี นี่ก็ได้แสดงให้กับพระเอกได้รับรู้ว่าแทยงตัวจริงครับชอบนางเอกมาโดยตลอดมันจึงทำให้พระเอกอดคิดไม่ได้ว่าครอบครัวของแทยงนั้นประหลาดมากๆคุณพ่อครับมีนิสัยน่ากลัวที่สุดส่วนคุณแม่เลี้ยงเองก็ไม่น่าไว้ใจอีกต่างหากนี่เลยเป็นครั้งแรกครับที่ทำให้ตัวของพระเอกเริ่มคิดถึงคุณแม่ที่แท้จริงของตนขึ้นมาแล้วครอบครัวของเขาครับน่าอยู่กว่าครอบครัวนี้ตั้งเยอะตัดภาพกลับมาที่บ้านของซึงชอนกันบ้างคุณแม่ครับเตรียมเอาของแบรนด์เนมพวกนี้กลับไปคืนแทยงให้ได้ในขณะที่ตัวของซึงชอนเนี่ยก็น้อยใจที่ไอ้พระเอกซื้อของแบรนด์เนมให้กับทุกคนในบ้านเลยครับยกเว้นเขาเพียงแค่คนเดียวซึ่งคุณพ่อซึงชอนก็ได้บอกกับลูกชายไปตามตรงว่าเขาเสียใจครับที่เป็นคุณพ่อที่ไม่ได้เรื่องชาตินี้คงไม่มีปัญญาหาเงินครับมาให้กับลูกชายคนนี้แบบเยอะๆเหมือนกับพ่อคนอื่นได้หรอกก่อนที่ตัวของพระเอกครับจะเดินทางมาหาคุณแม่ของซึงชอนตามนัดเพราะว่าเธอนั้นตั้งใจจะเอาของมาคืนให้กับพระเอกทั้งหมดในขณะที่ตัวของพระเอกเองครับเตรียมเช็คเงินสดมาเป็นอย่างดีเตรียมจะยื่นให้กับคุณแม่คนนี้เพื่อให้เธอครับเอามันกลับไปใช้หนี้ที่บ้านที่ค้างชาวบ้านเขาอยู่หลายร้อยล้านวอนแต่คุณแม่ซึงชอนกลับไม่ยอมรับเงินที่ว่านั่นสิครับเพราะว่าเธอนั้นก็มีศักดิ์ศรีมากพอไม่อยากให้แทยงนั้นมาซื้อของพวกนี้ให้กับครอบครัวเธออีกตลอดไปเพราะว่าคุณแม่เองก็รู้ดีครับว่าแทยงนั้นจงใจสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีลูกชายของเขาจนเกือบจะโดนไล่ออกแล้วจะมาชดเชยอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกในขณะที่ทางฝั่งของพระเอกเองกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเขาแค่อยากให้คุณแม่ของซึงชอนได้ใช้ของดีๆที่เขาซื้อมาฝากครอบครัวก็เท่านั้นเองแต่แม่คนนี้กลับไม่ยอมยกโทษให้กับแทยงโดยเด็ดขาดที่ทำกับซึงชอนแบบนั้นไปและสั่งไม่ให้เขาครับมายุ่งกับซึงชอนอีกเป็นอันขาดตัดภาพกลับมาที่โรงเรียนกันต่อบ้างซึงชอนได้บอกกับพระเอกไปว่าตัวของเขาซื้อของแบรนด์เนมพวกนั้นแบบไม่มี taste เอาเสียเลยอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมครับซื้อมาซะสีเหลืองแอ๋ใครมันจะไปกล้าใช้กันล่ะแล้วซึงชอนครับก็เดินออกไปในขณะที่จูฮีก็เดินเข้ามาทักทายซึงชอนตามประสาซึ่งซึงชอนในตอนแรกค่อนข้างงงว่าเธอคนนี้คือใครก่อนที่ความทรงจำต่างๆครับมันจะเริ่มลอยเข้ามาในหัวของเขาว่าเคยทำงานพาร์ทไทม์กับจูฮีอยู่พักหนึ่งซึ่งจูฮีก็จับหน้าจับตาซึงชอนด้วยความเป็นห่วงครับที่ช่วงนี้นั้นเขาทำตัวแปลกๆไปเรียกได้ว่าในช็อตนี้นั้นเหมือนว่าจูฮีครับจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยซึงชอนมากเป็นพิเศษเพราะว่าเธอเองครับก็แอบชอบเขาอยู่ไม่น้อยก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกนักเลงก็เดินเข้ามาหาเรื่องซึงชอนแล้วก็พาตัวเขาไปที่บ้านเตรียมพร้อมจะเอาคืนซึงชอนอย่างสาสมซึ่งอย่าลืมนะครับว่าซึงชอนก็คือแทยงตัวจริงที่ยังคงมีนิสัยเดิมติดตัวมาอยู่ครับแม้ว่าจะกลายมาเป็นซึงชอนแล้วก็ตามเขาไม่ได้ทำท่าทีเกรงกลัวไอ้พวกนักเลงนั้นแต่อย่างใดและเมื่อกร่างใส่กันขนาดนี้ครับนักเลงก็เลยไม่เว้นพุ่งตัวเข้าไปอัดซึงชอนกันอย่างหนักเรียกได้ว่าช็อตนี้สามรุมหนึ่งเลยก็ว่าได้ก่อนที่ตัวของพวกมันเนี่ยจะเอาปืนมาจ่อที่หัวของเขาครับซึงชอนที่มีความกลัวกับปืนในอดีตอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเจอปืนของจริงเข้าไปเขาถึงกับกลัวหัวหดและขอร้องกับนักเลงพวกนั้นว่าอย่าทำอะไรเขาเลยครับซึงชอนในตอนนี้กลัวจนสุดหัวใจเลยก็ว่าได้แต่นักเลงพวกนั้นสิครับเมื่อเห็นเขาเป็นแบบนี้ก็ยิ่งได้ใจ หยิบกระสุนปืนใส่ปืนอันนั้นครับเตรียมเอาไปเล่นกับซึงชอนกันอย่างมีความสุขตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของจูฮีกันต่อบ้างเธอในตอนนี้ครับได้มาที่อัฐิเพื่อนสนิทของเธอที่จากไปตอนอดีตโดยที่มีชายปริศนาปิดหน้าปิดตาครับกำลังแอบมองเธออยู่ห่างว่าแต่ชายคนนี้นั้นเขาคือใครกันแน่ตัวหนังยังไม่ได้เฉลยให้กับเราคนดูได้รู้จักอย่างเป็นทางการซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยตัวของพระเอกก็เดินทางมาที่สุสานแห่งนี้ด้วยเพื่อมาเคารพศพของจินซอกครับเพื่อนสนิทของพระเอกที่ตายจากไปไม่นานมานี้แล้วก็บอกกับเพื่อนคนนี้ไปว่าในตอนนี้นะครับเขาได้กลายเป็นคนรวยอย่างที่ได้วาดฝันเอาไว้แล้วทว่าจู่ๆตัวของพระเอกก็ได้รับสายจากเพื่อนสนิทของซึงชอนว่าในตอนนี้นั้นซึงชอนได้หายตัวไปอย่างลึกลับไปพร้อมกับไอ้พวกนักเลงพวกนั้นคาดว่าครับน่าจะโดนนักเลงพวกนั้นพาไปที่บ้านของพวกมันแล้วพระเอกที่รู้แบบนั้นครับจึงรีบเดินทางไปที่บ้านนักเลงพวกนั้นในทันทีและเห็นสภาพของซึงชอนในตอนนี้ครับเรียกได้ว่าดูไม่จืดแล้วก็บอบช้ำมากๆเลยก่อนที่นักเลงพวกนั้นจะพูดขึ้นมาว่าซึงชอนเนี่ยเป็นของเล่นของพวกเขามาโดยตลอดแทยงจะมายุ่งอะไรกับพวกเขาด้วยครับจะมาสนใจด้วยทำไมและเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยเกิดปรี๊ดแตกขึ้นมาจัดการหยิบปืนของนักเลงขึ้นมาครับเตรียมใส่กระสุนให้พร้อมจัดการจ่อไปที่นักเลงคนนั้นก่อนจะบอกกับมันไปว่าแบบนี้สนุกนักใช่ไหมซึ่งนักเลงคนนั้นก็จัดการสิครับขอร้องอ้อนวอนต่อหน้าของพระเอกให้ไว้ชีวิตเขาเถอะครับสัญญาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่ยุ่งกับซึงชอนอีกต่อไปแล้วได้โปรดอย่าฆ่าเขาทิ้งเลยแต่เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นครับก็ไม่ยอมหยุดก่อนที่เสียงปืนนัดหนึ่งจะดังขึ้นมาครับปังแล้ว อี พี นี้ก็ตัดจบลงอย่างเป็นทางการทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน Golden Spoon อี พี นี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของเงื่อนไขของช้อนทองคำที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมแล้วว่าอิทธิฤทธิ์ของมันไม่ได้มีผลคงทนตลอดไปนะครับพระเอกเรามีเวลาตัดสินใจทั้งหมดสามครั้งในการเลือกกลับไปอยู่ร่างเดิมของตนว่าเขาจะย้ายร่างกลับไปร่างเดิมหรือเปล่าในระยะเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งปีและก็สิบปีครับซึ่งคำตอบของคำถามนี้สำหรับพระเอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตคนรวยที่พระเอกนั้นตามหามาโดยตลอดเนี่ยอย่างการได้เป็นทายาทของโดชินกรุ๊ปมันคือความต้องการของเขาจริงๆไหมเพราะบางทีครับการเกิดเป็นคนรวยเนี่ยใครๆก็ต่างคิดว่ามันง่ายใช่ไหมล่ะครับทั้งมีความสุขนอนกินบ้านกินเมืองก็ได้บอกเลยครับว่ามันไม่ใช่อย่างสิ้นเชิงเพราะว่าคนรวยพวกนี้ครับเขามีวินัยในการใช้ชีวิตมากๆที่มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงที่สุดไม่งั้นก็คงไม่รวยถึงขนาดนี้หรอกใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีการที่เราเกิดมาเป็นคนจนแต่กลับมีความสุขในการใช้ชีวิตมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าไม่ต้องมาทนเครียดกับปัญหาชีวิตอะไรแบบนี้ซึ่งพระเอกในเรื่องครับจะเป็นคนพิสูจน์ให้กับเราคนดูได้เห็นเองว่าเขาชอบเส้นทางในรูปแบบไหนของชีวิตมากกว่ากันซึ่งเท่าที่ดูครับเหมือนกับว่าแทยงในร่างของซึงชอนเนี่ยจะค่อนข้างชอบในการสลับร่างในครั้งนี้มากๆคือเขามีอิสระในการใช้ชีวิตจริงๆทีนี้แหละครับประเด็นเรื่องเสียงปืนนัดสุดท้ายในเรื่องเนี่ยที่ดังขึ้นมาก่อนที่ภาพจะตัดจบเพื่อนๆคิดว่าพระเอกของเรานั้นใช้ปืนกระบอกนี้ยิงใส่เพื่อนนักเลงพวกนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่การยิงขู่อันนี้ครับเราคนดูก็ไม่อาจจะทราบได้เช่นกันคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน Golden Spoon อี พี ต่อไป อี พี ที่สามครับที่ใครเราฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ Golden Spoon อี พี ต่อไปมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะและสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูหนังฟังสปอยแล้วชอบมีโฆษณามาคั่นตลอดอย่าลืมนะครับ YouTube Premium ของแอดมินราคาเพียงแค่หกสิบเก้าบาทต่อเดือนตกเฉลี่ยครับวันละแค่สองบาทเท่านั้นเมื่อสมัครแล้วครับโฆษณาที่เคยขึ้นมากวนใจจะไม่มีอีกต่อไปใครที่ชอบทำหน้าจอเล็กปิดหน้าจอฟังเพลงก็สามารถทำได้ด้วยส่วนใครที่มีโปรเดิมอยู่แล้วครับก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยเด้อใครที่สนใจสมัครเนี่ยคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับหรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอ แอด MORBLE ครับร้านนี้แอดมินช่องเขาเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้วกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ